เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาค่ะ When I got there ตอนที่ฉันถึงที่นั่นนะคะ Jane told me not to อะไร her Jane เนี่ยบอกกับฉันว่าไม่ให้ไม่อ่ะ not เนี่ยมันจะไว้หน้า to นะคะ เจนบอกกับฉันว่าอย่าอะไร อย่าอะไรเธอ อย่าทำอะไรกับเธอ at school นะคะ ที่โรงเรียน and to always stay with the kids my own age และอะไร to always ตลอดเนี่ย stay นะคะ อยู่ร่วมกับ with the kids my own age the kids ก็คือเด็กๆ my own age ของฉันนะคะ อายุเดียวกับฉันน่ะ คือเจนน่ะบอกกับฉันว่าให้ไม่ทำอะไรเธอนะคะ แล้วก็ให้อยู่กับเด็กที่อายุเท่าๆกับฉันนะคะ เจนบอกให้ไม่ให้ฉันทำอะไร เรามาดู choice ข้อ 38 ค่ะ ข้อ 38 เขามีให้ ask ถามค่ะ tell แปลว่าบอกนะคะ permit คืออนุญาต จะใช้คำว่า allow ก็ได้นะคะ เป็น verb หมดเลยเนาะ คำนามของ permit ก็คือ permission นะคะ แปลว่าคำอนุญาตนั่นเอง และ bother ค่ะ แปลว่ายุ่งนะคะ ยุ่งแบบยุ่งรบกวนอะออกแนวรบกวน อ่ะ ข้อนี้ลองเอาไปลองใส่ดูไหม เจนบอกให้ฉันไม่ถามเธอที่โรงเรียน หรือว่าเจนบอกให้ฉันไม่บอกเธอที่โรงเรียน หรือว่าเจนบอกให้ฉันไม่อนุญาต อย่าอนุญาตเธอที่โรงเรียน หรือเจนบอกให้ฉันอย่ายุ่งกับเธอนะคะ ที่โรงเรียน ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ข้อนี้นะคำตอบที่เข้ากับบริบทมากที่สุดนะคะ มีอยู่ข้อเดียวค่ะ ก็คือข้อ 4 ค่ะ bother นะคะ ก็คือแปลว่ายุ่ง ถ้าเอาไปแทนอ่ะ เราก็จะได้ว่าเจนบอกกับฉันว่าอย่ายุ่งกับเธอนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ส่วนข้ออื่นถ้าเอาไปแทนแล้วเราจะได้ประโยคแปลกๆมานะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูความรู้ได้ตอนนั้นทุกที่ทุกเวลา